โอเค
เออไอ้เหี้ย
โดดมาจากข้างบน
เหี้ยแมงมุมแม่ง
เอออะไรเนี่ย
ไอ้แล้วเราก้มเราจมน้ำไปเนี่ยบุงบุงบุง
เออ
ไอ้ด่านสระน้ำนี่
เฮ้ยสนาม
ที่เราเคยมานี่ ก็มีลูกโป่งด้วยเราจมน้ำเปล่าวะ
ไม่รู้อ่ะกูอยากวิ่งเร็วๆกูวิ่งแล้วน้อง
ก็เหมือนมีป้ายเหลืองๆด้วย
เฮ้ยน้ำเขียวน้ำเขียวคืออะไรวะน้ำแบคทีเรีย
อะไรอ่ะ That suffer อย่าเดินข้างใน
อย่าเอาน้ำเขียวแน่ๆเลยใช่ไหม
อย่าเดินในน้ำเขียววะ เออ เฮ้ย อ๋อนี่ไงมันขึ้นเรือได้
มาดิขึ้นยัง
ขึ้นละขึ้นละ let's go พายยังไงยังไม่เห็นพายเลยเรือมันเดินหน้าละ
มันเป็นร่องลึก
อ๋อนี่ไงน้ำเขียว
ร่องลึกโพไซดอน
น้ำสาหร่ายเท่าแก่น้อย
มันไปต่อไม่ได้แสดงว่าต้องหาทางขึ้น ไปคนละทางเลย
โอเค
อ๋อนี่ไงมันมีให้กดให้เปิดวาล์วมึงอยู่บนนั้นก็ได้
ไหนดู
บนเรือ
เรือเขียนเรือเหรอ
เออ
ได้นะ
ไปเลย กูเปิดวาล์วแล้ว
นี่ไงเรือขับต่อแล้วล่ะ นี่ต่อ
น้ำกำลังจะเพิ่ม
เว้ย
มาเลย มารับกูด้วยแค่นั้นแหละ
ติดหัวไหมตรงนี้ ไม่ติดวะ ขับเรือมารับอ่ะน้อง
ข้างบนมันมีทางขึ้นด้วยวะไม่ไปอีก Let's go ต่อ
ๆนั่งนั่ง
นั่งละ
โอ้นี่มันล่องแก่งนี่นะน้อง
เฮ้ย
ๆเว้ยเขียด
เฮ้ย
หัน
ยืนเลยเอ้ยเหมือนทางหน้ามันเป็นน้ำตกเลย คือตรงนี้ดีกว่า
เอาอย่างกูหันเรือก่อนทั้งนั้นอะ
เออหันรอเลย
เรือหันยาก หันยากหันเย็นที่ไหน หันเรือรอนะน้องๆนะ เห็นน้ำแถวนี้เหมือนเดินได้นะน้ำแบบเนี้ย
มีทาง ใช่กูเดินชมจันทร์มาเลย
มึงขึ้นทางนู้นใช่ไหมกูขึ้นอีกทาง
มึงไม่ต้องขึ้นมึงอยู่บนเรือแหละ โอ้ยตรงนี้แม่งน่ากลัวยังวะ
เผื่อดู นี่พี่เป็นกัปตันเรือพี่ไม่รู้นะ
เหมือนไม่มีอะไรเลยว่ะเว
เอ้ากูไปฝั่งมึงฝั่งมึงมันมีทางแยกปะ
มันไม่รู้อ่ะมีซอกแซก
นี่ฝั่งกูอะมันโดดไปมันทางโง่ๆเลย อ๋อนี่ไงกูขึ้นไปข้างบนใช่ไหมกูไปฝั่งนี้
อะกูอยู่ข้างบนอยู่เลยนะ
เอ มึงบอกอยู่ข้างบนอยู่เลยนะเครียดเลย
ก็ไม่มีแล้วนี่หว่า
มืดจัง ตั้นเหรอ
ตันตันตันกลับ มันได้ทำอะไรอ่ะ
ข้างบนไม่มีอะไรเลยจริง มันทำไงอะมันขับไปไม่ได้มันติด ฝั่งมันไม่มีอะไร
ดูอีกทีก่อน มันไม่มีอะไรหรอวะ ทำไง หรือ ให้เดินไปอะ
ข้างบนไม่มีอะไรจริงๆอ่ะ
ลองเดินดู
ผมมืดจังวะ
ไปต่อไม่ได้มันเหมือนว่าให้เติมน้ำอ่ะหาวาล์วอ่ะ แล้ววาล์วอยู่ไหน
เหมือนกูเจออะไร
เจออะไร
ที่จะเป็นเบาะแส เฮ้ยลงได้ด้วย
มีแล้ววะ
เฮ้ย จอกูดำไปแล้ว
ฮะ
มันกูลงบันไดเรื่อยๆถึงไหนเนี่ย
ไม่กลัวตายเหรอ
มันหยุดไม่ได้ดิมันลงก็มันลงไปเลย
มึงอยู่บ่อไหน
กูมึงเห็นมันมีสามรูวะ
เออ
กูลงรูซ้ายสุด
สายสุด
ยังลงไม่ถึงปลายเลยเนี่ย
ลงไปแล้วเอาโดดเด้งละ
เอาเหี้ยก็โหลดเลย
เอ้ย
อ๋อ อ๋อนี่ไง มันบันไดทางลงมานี่หว่า
Turn them to the tank อะไรวะมึงเก็บไฟฉาย
อ๋อนี่ไม่ใช่ ไปฝั่งนี้เอ้ยไอตัวนั้นอีกแล้ว อ่ะเรียบร้อยอ่ะ อ่ะเรียบร้อยเลย เฮ้ยไอตัวนั้นอีกแล้ว
เหรอ
เออไอตัวแขนเยอะ
ดูแม่งดูน่ากลัวยังวะ
ๆแบบกูไปอีกฝั่งอ่ะเลยก็เรียบร้อยเลยไปฝั่งขวา
ตอนนี้กูอยู่ในน้ำเนี่ย
กูโดนตัวหลายๆแขนอะที่มันวิ่งเราตอนนั้นอะ เดินมันสู้พอสู้หมอ
จะมีอะไรในน้ำไหมวะ
แล้วมันเลย ประเด็นคือมันเดินเงียบไปนะไอ้เฮียนั่นน่ะเฮ้ยว้าวว้าวว้าว โอ้ถ้าบิดวาวมึงเฮียมาก ถ้ามึงเห็นเนี่ย ส่องหลังอยู่ เออ
เฮ้ยสองหลังแม่มึงดิไอ้สัตว์
ส่องหลัง ตามมาเร็วมาก
ยังตามกูอยู่ไหม
อ้าวไม่ตามไม่ตามมาลงน้ำไม่ได้ แขนเยอะซะเปล่าว่ายน้ำไม่ได้
เอ้ยควาย เมื่อกี้ไงหันไปอีกทีมันวิ่งมาเลยวะ
ดำน้ำมาบุ้งบุ้งบุ้ง
เออใช้มือไง แม่ง เสียงเพลง นี่ไงเศษเนื้อไอ้เหี้ย เหมือนว่า เราจะแอบมันไม่ได้เราต้องลงน้ำปะ
เออ
ดู รอบด้านกูด้วย เออมันมาแล้วมันมาแล้ว
เออมา ยังไงของมัน
เพื่ออะไร เพื่ออะไรวะ
อะไร
เมื่อกี้เราเติมน้ำไปแล้วเมื่อกี้น้ำ
แค่นั้นน่ะ
มี3 วาล์ว
กี่วาว กี่วาวเนี่ยมาเติมวาวเดียวได้แค่นั้นน่ะ
น่าดิ
1 ล้านวาวอะนะน้องๆนะเนี่ยกูเดินทางนี้แล้วกูก็จะเอมาเลย ไม่พอกูเดินมานิดเดียว
เป็นอันนี้เป็นอันนั้นด้วยวะ
ยังไงวะ
แอนิเมชัน
ตามจังหวะไหม
2วาล์วละ
อะไรเนี่ยห้องเขียวหวานนะ ห้องมัชรูมห้องมาริโออ่ะ เฮ้ย เฮ้ยมาเอฟมา เอาเรียบร้อย
ไม่กูออกจากอันนั้นไม่ได้แอนิเมชันไม่ได้
ออกไม่ได้ มันคิดว่ามาเติมน้ำให้เราปะ
น่าจะ ไม่รู้วะ แต่ตรงนั้นเรากดไปแล้วใช่ไหมล่ะ
หน้าแมงเหลืองอ่ะ อ๋อเออนี่ไง น่าจะน่ากดให้นะดูทรง
น่าใช่แหละ ระวังด้วยไอ้เหี้ย
กูไป กูไปทางนู้นเหมือนเดิม อ้า เลี้ยวไปเจออีกแล้ว โอ้ยกูเป็นอะไรกับมันนี่เฮ้ย ทำไมกูใจเอ๋กับมันตลอดเลย
เดี๋ยวกูก็ตายละ เอ้ยมันไม่อันนั้นวะ มึงรออยู่ใช่ไหม
ดีมันไม่ตะโกนใส่ รออยู่รออยู่รออยู่
<laughs>
ถ้ากูตายกูจะกรี๊ดอะแหละ แบบอ้าแล้วก็ตายไปเลย
มึงดูวาวด้วยนะตอนกูบอก โอเค วาวเป็นไง
แป๊บนึงกูรออยู่
อ๋อไอสัตว์นี้ไม่ดูอย่างอื่นเลยเหรอ
เอาเนี่ยขึ้นแล้ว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 
โอเคกูเจออีกวาวละ มันจะเต็มหรือยังวะ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ครบแล้วมั้งเนี่ย ครบยัง
เฮ้ยเต็มแล้วเต็มแล้ว
เต็มแล้วใช่ไหมมึงล่อไว้อยู่นะมึงล่อก่อนนะ
เออ ยังรออยู่ยังรออยู่
<laughs> ไม่ล่อเนี่ยกูนิ่งนะ ไหนวะตอนนั้นอยู่ไหน อ๋อ มาเลยเวมาเลย let's go ขึ้นไปเลย
วิ่ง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 เร็วพี่ตูนวิ่งแล้วพี่ตูนวิ่งแล้วพี่ตูนวิ่งแล้วพี่ตูนขึ้นแล้วเรียบร้อย
<laughs> โอ้ let's go โอเคน้ำเต็ม เนมตาม
โดดไม่ได้แล้วนะ
แค่นี้กระโดดไม่ได้เฮีย โป่ง
เออ แล้วคนเดียวมันจะรอดยังไงวะไอ้เหี้ยนั่นน่ะ
เออ
อ่า กัปตัน on board go ขึ้นยัง
เอาขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้เอ้า เดี๋ยวโป
โอเค
เลด โปเลดโป
let's go
ข้างหน้ามันเหี่ยวเลยว่ะมันมีบันไดด้วยขึ้นบันไดก่อนนะ
กัปตัน on board เดี๋ยวแวะไปบันไดก่อนแล้วกันนะ
นี่มันเหมือนมีบันไดด้วยว่ะเวยเห็นไหมบันไดลิงอ่ะ
เห็นนี้ มันข้ามฝั่งนี่
เฮ้ยกูว่
เนี่ยข้างหน้าน่าผ่านไม่ได้
าต้องเดินไปทีละคนว่ะเหมือนครั้งนั้น
เหมือนตอนนั้นสินะ ไปออกจากเรือ
เลสกล
โอ้ยเชี่ยรู
เฮ้ย
รูอย่างลึกอะ ดูดิ
ไม่ดูแรงนั้น Let's go let's go
เอ้ย
ไอ้ตรงนี้มีวาล์ว กูเปิดวาล์วแล้ว
กดวาว กดทุกวันเลยเหรอะ
ไม่รู้มึงไปอีกฝั่งดิ เดินช้าๆนะ
ได้ได้ได้
ข้างบนมีอะไรวะ
กูย่องไปอยู่อะน้อง บันไดแม่งโคตรแหลกต่อเลย ก็เนี่ยมีวาวเฮ้ยนี่มึงวะเนี่ยตกใจ
ไม่ใช่กู
เอามึงอ้อมมาจากข้างบนเหรอ่ะ อ้อมมาเร็วจังอะ
อ้าวมันยังไม่เต็มอ่ะ อ๋อมัน reset มัน reset ว่ะเวมึงอยู่ฝั่งนี้เลย
โอ้ ฮะ เออ
เดี๋ยวกูไปกดฝั่งโน้นเอง เมื่อกี้มึงคานมาหรือมึงเดินปกติ
เริ่ม กูข้ามมา ไม่ทันใช่ไหมล่ะ
กูไม่เห็น เดี๋ยวกูคานไปดูก่อน
แบบ มันน่าจะกดนะ ถ้าเริ่มกดแล้วบอกนะแล้วกดพร้อมกัน
โอเค
โอเคไหม
กูว่าอยู่ทำไมมันไม่ได้มัน reset นี่เอง เอาแล้วนะ3 2 1 กด
ตาม กด
กดหมดละ
กดกดหมดละ
โอเคน้ำเต็ม let's go
เออเต็มเลย
ขึ้นเรือ
แล้วถ้า เฮ้ยมีซ้ายขวาอีกอะ เอาไงใครซ้ายใครขวา
เฮ้ยตรงนั้นมันมีน้ำ เขียว ลงไม่ได้
ลงไม่ได้
ไปทางเดียวกันนะ
เฮ้ยน้ำลึก
เราก็ว่ายได้นี่
อันนี้
เอา
ทาง
ขึ้นดิขึ้นดิ เอาขึ้นดิ เอาไม่ขึ้นนี่กลัว
เดี๋ยวดูอีกฝั่งแล้วกัน ไหนดูซิ ฝั่งนี้มีอะไรบ้างน้อง
ขึ้นได้ใช่ไหมของกูทำไมขึ้นไม่ได้วะขึ้นได้ละ
ๆเอ้า ฝั่งเหี้ยนี่ไม่มีเหี้ยเลย
ไอ้ฝั่งนี้มีทางไปต่อวะเว แสดงว่ามันจบแล้วล่ะ
ว่ามัน คงไม่ให้เราใจร้ายดำน้ำข้างล่างนี่หรอกใช่ไหมกูเห็นมันมีทางข้างล่างด้วย
ตอนนี้มีทาง แล้วใครมันเป็นคนสร้างวะเนี่ยตรงเนี้ยอยากรู้จริงๆเลย
นี่ดิ ปลากลัวไม่ใช่ตรงนี้
เออ
เสาเอียงมึงจำได้ไหมตอนนู้นอะที่เลเวลหนึ่งเลยอะที่เราตรงตัวอะ
เออ
ที่บอกว่าเป็นอย่างนั้นอีก
ไม่รู้ว่ะ
อ๋อไอ้เหี้ยมันเดินอ้อมได้ที่ว่า นี่อะไรอะ เดินทางนี้เลยเฮ้ยมีทางลง
ลองลงดิ
อ่ะลองลงอ่ะลงได้ด้วย จอมืดไปละ
อ้าวจอมืดเหรอ
เออจอมืดไปละ
อ๋อใส่กูต้องไปหามึงอะดิ
เออ
กูกำลังไป
มันจะมีทางเลี้ยวทางขวามั้ง
มันจะมีพัซเซิล ฮิโนคามิคางุระ
ไอ้เหี้ยไปเจอ
อะไรวะ
ก็ไปเจอตัวเหี้ยนั่นอีกแล้วเหรอ
ตัวอะไร
ไอ้เขียนได้เยอะ
เออใช่เปล่า
ไม่เอานะ
โอ้โอ้ใช่ว่ะเวกูว่างั้นแหละ
โอ้ยเหี้ยแทงเหี้ยนี่อีกแล้ว
ไม่
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
ไปคนละทางเลย
งั้นก็ไปกันเลย มันน้ำอะไรวะเนี่ยทำไมขาว อืม อ๋อ ทางนู้นเลย
แม่งทางไหนวะ ถ้ากูลงไปกูตายไหมเนี่ย
ไม่รู้เราไม่เคยโดน
นี่ไง
fall damage ทำไมไอ้ที่นี่ลงไม่ได้ เอ้า เอ้ากูลงไม่ได้ มึงโดดลงได้เลยใช่ไหมตรงนั้นอะ บันไดแม่งลงไม่ได้เฮีย ปีนขึ้นได้อะปีนลงไม่ได้นะ ขับมาเรือ เอาเฮียเรือ
<laughs> ไปดิ
เอาแล้วนี่ไงขับละ แต่กูขับให้เอง
Let's go Let's go
มาขึ้นทางไหนเนี่ย
ไม่รู้
เอานี่ไง ขวาขวาขวา
ขวาดีหรือเปล่า
เอ้ยคิวโอ้ยไปทางขวาไปทางขวา
ขวาร้ายซ้ายเหม็นเงี้ย
ขวาลายเส้นปี
นี่กูไปละ
ก็ถึงเวลาไอ้บันดอนเอาไปดอนชิปไปละ เราน่าจะไม่ได้นั่งเรือนี้ละ
มันเป็นทางตรงอะ
ทางนี้ ไม่มีใครอยู่เลย
เออแล้วกูอยากรู้จริงๆว่าใครเป็นคนสร้างสิ่งนี้
ก็ทางล่าง ตันไหม เอ้าตัน
ไม่มีอะไร
โอ้โหชีวิต ทางนู้นก็ไปไม่ได้อะ เรื่องวิ่งสุดแล้วเลย อืม
อะไรเนี่ย puzzle อีกแล้วหรือเปล่า ลงไปดิ
ลงไปก่อนเลย ดูทางนี้ก่อนเผื่อมีอะไร
puzzle เหรอ ก็ไม่น่ามีนี่หว่ามึงไม่ลงมาวะ
ก็เช็คก่อนนะ
อ้าวกู ลงบันไดอีกแล้วเวย
เอาลงบันไดลงวะนะตรงข้ามนะ
ใช่ กูว่าต้องหนี อีกแน่
หลายเคสเนี้ย
ไม่เอ้ย
โฟอาร์ม
<laughs> กูว่าแล้วโอ้ย
โอ้ยชีวิตกูไปทางขวาไป
มีหลายทางยังวะ เฮ้ยตรงนี้มีมัน
เอ้ยนี่ขวามี
ไม่เอ้ย
กดวาวกัน
กดเลยกดเลยมันจะออกจากแอนิเมชันเองไม่ต้องกด F ยกเลิก
โอเค
1 hour later.
ลองกดปีนบันไดให้เป็นอมตะนะ เชื่อว่า
อย่าบอกนะที่มึงตายมึงลงตรงแคบๆอะ
กูน่าจะลงไม่ทัน ละมั้ง ไม่รู้ ลงทางไหนได้บ้างเนี่ย ทางที่เรามาใช่ไหม
ไม่บอก
เอ้ย มันมีทางนี้ด้วยเหรอวะ
ไม่เรือเราหาย
มันหายอ่ะ หลังจากนี้ก็ว่ายน้ำเองอะไรอย่างนั้นอ่ะ เอ้ย จุ๋มมาเลย เอาไงซ้ายขวา งั้นกูไปทางขวาแล้วกัน
มันขึ้นไปเลย กูดูตรงนี้ มีหมอกด้วยวะ
เดี๋ยวกูไปทางขวาก่อน ขวามีบันไดให้ปีน
เหมือนจะมีตัวอะไรออกมาเร็วกลัวจัง
ขวาตัน มันสวนน้ำเลย
ดรีมเวิลด์หรือเปล่าสวนสยามทะเลกรุงเทพไง
ไอ้ทะเลกรุงเทพเป็นทะเลแบ็กรูมอ่ะ
สวนสยามทะเลกรุงเทพ
นี่มีที่อาบน้ำด้วย
มันให้ขึ้นไปข้างบนเหรอ
ปีนสไลเดอร์ขึ้นอ๋อไม่ได้เลยนะ ห่วงยางพกไปสักอันได้ไหม
เอ้ยเวมันมีทางให้เลือก
ทางให้เลือกอ่ะ
มาดูดิ ขึ้นมาดูไอ้น้อง มันจะไปทางสีไหน
โอ้ย ดูจากสีแล้วขอดูสีบันไดก่อนนะ มึง สีเหลืองไหม
สีเหลืองเหรอ
อ่ะลงเหลืองเลย
แล้วเป็นไงตายไหม
จอดำไปแล้วอะ
ทำไมกูไปไม่ได้วะ
เดินลงไปเลยอะเดินตรงไปอะไม่ได้กดเลย
มันอันนั้นน่ะมันบั๊ก กูไปสีน้ำเงินแล้วกันกูตายไหม
อ๋อ อ้าวหมุน
เอาหมุนเอาผ่านเฉยเลย
ลงคนละสี